โธ่ อะไรก็กฎหมายกฎหมายอะไรก็เลือกตั้งเลือกตั้งใช่ไหมมันอยู่แค่นี้นะจะเป็นจะตายก็ มันจะอดตายอยู่เนี่ยรู้ไหม ฮะ การลงทุนการค้าเศรษฐกิจ แล้วจะเอาอะไรจากผมอ่ะ จะเอาอะไรไปถามรัฐบาลหน้าแล้วกันผมทำได้อะไรผมทำแค่นั้นไปรับผิดชอบกับตัวเอง ไม่ถามผมไม่พูด
ไม่เชื่อยังไงเราก็นี่ก็ทำให้ดีดีแล้วว่าทุกอย่างคนส่วนใหญ่ก็โอเคไง อ้าวคนส่วนใหญ่ก็โอเคว่าตรงเนี้ยมันดีอยู่แล้วมันคือความสงบอยู่แล้วก็ขอเวลาไม่ได้บอกว่าจะยึดไปอย่างเงี้ย500 ปีเมื่อไหร่วะ เขามี
ไตรมาส 3 วัคซีนแอสตราเซเนกาที่ผลิตในประเทศไทยเนี่ยอยู่เต็มโรงพยาบาลแล้วครับ อยู่เต็มแขนของพี่น้องประชาชน
สวัสดีครับท่าน
เออว่าไง
พอดีมีเรื่องจะปรึกษาครับ
เรื่องอะไรว่ามา
คือว่าช่วงเนี้ยค่าไฟมันขึ้นแพงมากเลยครับเดือนหน้านี้ขึ้นเกือบจะ5 บาทแล้วครับพวกผมต้องทำยังไงดีครับ
ผมก็โอเคละมันขึ้นแต่คือมันต้องขึ้นก็ต้องขึ้น
ครับ
มันขึ้นจากอะไรก็ไปดูสาเหตุไปดูสาเหตุแห่งปัญหา นะไปศึกษาธรรมะซะบ้างนะทุกสมุทัยนิโรธมรรคอะเรียนซะบ้าง นะทุกข์เกิดจากอะไร
นี่ค่าไฟมันขึ้นเกือบ5 บาทพวกผมต้องไปเรียนธรรมะเลยเหรอครับ แล้วถ้าอนาคตมันขึ้นสัก10 บาทพวกผมไม่ต้องไปบวชกันเลยเหรอครับ ท่านรู้ไหมครับว่าสาเหตุแห่งทุกข์ของพวกผมคืออะไร
คืออะไรอ่ะ
คือท่านเนี่ยแหละครับ แล้วท่านรู้ไหมครับว่า หนทางแห่งการพ้นทุกข์ของพวกผมคืออะไร
คืออะไรอ่ะ
คือท่านพ้นจากตำแหน่งสักทีครับ นั่นแหละครับพ้นทุกข์เลยครับ